สวัสดี สวัสดี ยินดีที่พบกัน เธอและฉันพบกัน สวัสดี สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับครูอุ้ยอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ วันนี้เด็กๆต้องเตรียมใบงานสัปดาห์ที่ 12 ไว้ด้วยนะคะ ครูอุ้ยอยากบอกว่าครูอุ้ยได้ดูคลิปการแนะนำตนเอง แล้วก็บอกสิ่งที่ชอบของเด็กๆแล้วนะคะ เด็กๆเก่งมากเลยค่ะ ทุกคนกล้าแสดงออกนะคะ แต่ถ้าใครยังไม่ส่งคลิปมา ส่งมาทีหลังก็ได้นะคะ ไปค่ะ วันนี้เราไปติดตาม ตุ๊กตาขนมปังขิงกันค่ะ วันนี้กิจกรรมวันนี้เด็กๆต้องเตรียม สีเทียนหรือสีไม้แท่งใหญ่ๆไว้ด้วยนะคะ แล้ววันนี้ครูอุ้ยจะแนะนำให้เด็กๆรู้จัก นี่ เจ้าตุ๊กตาขนมปังขิงค่ะ เป็น ขนมเนาะที่ทำจากแป้งผสมน้ำตาลนะคะ แล้วก็ใส่ อบนะคะในเตาอบเพื่อให้สุกทานเป็นของว่างได้ แต่ส่วนมากก็มักจะ นิยมทำกันในต่างประเทศนะคะ บ้านเราก็มีเหมือนกัน วันนี้เราไปติดตามเจ้าตุ๊กตาขนมปังขิงกันค่ะ ว่าเขาจะไปไหนบ้าง เด็กๆพร้อมนะคะ ฟังนิทานไปพร้อมกับครูอุ้ย แล้วก็เริ่มต้นลากเส้นตามเจ้าขนมปังขิงกันไปค่ะ ว่าเขาจะไปที่ไหนบ้างนะคะ เราเริ่มต้นจาก ดาวเลยนะคะ เริ่มกาลครั้งหนึ่งมีคุณยายที่อยากทานขนมปังขิงนะคะ เป็นอาหารว่าง ก็เตรียมปั้นแป้งขนมปังเป็นตุ๊กตาขนมปังขิงสำหรับจะเป็นอาหารว่างตอนบ่ายทานกับคุณตาแล้วก็หลานๆนะคะ แต่เมื่ออบขนมเข้าไปแล้ว เจ้าตุ๊กตาขนมปังขิงกลับมีชีวิตค่ะเด็กๆ มันเดินออกมาจากเตาอบเลย แล้วมันก็วิ่งออกไปนอกบ้าน เด็กๆลากเส้นตามเลยนะคะ วิ่งออกไปนอกบ้าน เป็นจุดที่หนึ่งนะคะ วิ่งออกมานอกบ้าน คุณยายก็บอกว่า คุณตา ตา ตา มาช่วยตามขนมปังขิงหน่อย คุณตาก็วิ่งตามออกมานะคะ เป็นลำดับที่สอง เด็กลากไปเลย ลากได้ใช่ไหมคะ เมื่อคุณตาวิ่งตามเจ้าขนมปังขิงในขณะเดียวกันก็มีหลานๆแอบมองอยู่ คุณตาก็เลยบอกว่า อ้าวหลานๆมาช่วยตามขนมปังขิงหน่อย หลานสองคนก็เลยวิ่งตามออกมาด้วยอ้าวเจ้าขนมปังขิงก็วิ่งออกไปใหญ่เลยนะคะ วิ่งหนีออกไปใหญ่เลย เด็กๆตามทันไหมคะ หวังว่าคงจะทันนะคะ เมื่อคุณตาคุณยายและหลานๆวิ่งตามเจ้าขนมปังขิงไป ก็มีลูกหมาแอบมองอยู่ เจ้าเด็กๆก็เลยเรียกเจ้าหมาน้อย ไปตามตุ๊กตาขนมปังขิงด้วยกัน เจ้าหมาน้อยก็เลยตามไปด้วยอีกตัวหนึ่ง เด็กๆก็ลาก ลงมานะคะ ตอนนี้มีเจ้าหมาน้อยตามไปด้วยอีกคนหนึ่งเพื่อจะวิ่งตามเจ้าขนมปังขิงค่ะ เจ้าขนมปังขิงก็ยังไม่ลดละ ยังวิ่งหนีต่อไป มีเจ้าแมวน้อยแอบมองอยู่ด้วยเด็กๆเห็นไหมคะ เจ้าแมวน้อยก็อาสาวิ่งตามมาด้วยอีกตัวหนึ่งค่ะ เด็กๆลากต่อมาเลยนะคะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ครูอุ้ยขอจับนิดนึงอึ๊บอึ๊บอึ๊บ วิ่งตามมาด้วยนะคะ เอ๊ะแล้วเจ้าขนมปังขิงมันจะไปตรงไหนนะ เด็กๆคิดว่ามันจะไปตรงไหนคะ มันวิ่งไปถึงแม่น้ำนะคะ วิ่งไปถึงริมน้ำเลย เด็กๆลากตามได้เลยนะคะ ปึ๊บ แล้วไปเจอหมาจิ้งจอกค่ะ มันก็คุยกับหมาจิ้งจอกว่าเนี่ยช่วยพาฉันข้ามน้ำหน่อยได้ไหมล่ะ หมาจิ้งจอกเป็นหมาจิ้งจอกเจ้าเล่ห์ ก็เลยบอกคิดกลอุบาย รับปากเจ้าตุ๊กตาขนมปังขิงว่า ไปได้ฉันช่วยเธอข้ามน้ำได้นะคะ แล้วเจ้า หมาจิ้งจอกก็ให้ตุ๊กตาขนมปังขิงขี่คอข้ามน้ำค่ะ เด็กๆลากตามเลยนะ อึ๊บอึ๊บอึ๊บ ในขณะเดียวกันคุณตาคุณยายหลานๆแล้วก็เจ้าหมาเจ้าแมวก็ยืนอยู่ริมแม่น้ำเป็นกำลังใจช่วยว่าตายแน่ๆเลยเจ้าตุ๊กตาขนมปังขิงจะข้ามแม่น้ำไปแล้ว เด็กๆคิดว่ารอดไม่รอดคะเนี่ย ในที่สุดเจ้าหมาจิ้งจอกก็ออกกลอุบายนะคะแล้วก็อ้าปากงับเจ้าขนมปังขิงค่ะ ว้าเด็กๆอาจจะเสียใจบ้างนะคะเจ้าตุ๊กตาขนมปังขิงไม่สามารถจะข้ามแม่น้ำไปได้เพราะว่าถูกเจ้าหมาจิ้งจอก งับกินซะก่อน เด็กๆสังเกต ลายเส้นที่เราลากไป นะคะ เป็นคล้ายๆอะไรเลยคะเนี่ย โอ้โห ขดเป็นวงเลย ใช่ไหมคะ ถ้าใครลากเส้นได้ตามนี้แล้ว แสดงว่าเด็กๆฟังเนื้อเรื่องแล้วก็ ลากตามเส้นทางของเจ้าขนมปังขิงได้นะคะ ภาพที่อยู่ในใบงานของเด็กๆ เด็กๆลากเส้นแล้ว เด็กๆอาจจะไประบายสีเพิ่มเติมให้สวยงามได้นะคะ หวังว่าวันนี้เด็กๆจะสนุกกับเรื่องราวของเจ้าตุ๊กตาขนมปังขิงนะคะ แล้ว คงจะสนุกกับการระบายสีได้ด้วยนะคะ แล้วเราพบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย